ที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตากอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนายเฉินไห่ผิงกงสุลใหญ่แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำเชียงใหม่พร้อมคณะ ได้เดินทางเข้าพบพลตำรวจตรีสำริดเอมกมลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตาก เป็นตัวแทนรัฐบาลจีนนะครับกล่าวขอบคุณเจ้าหน้าที่ทางการไทยและชื่นชมความตั้งใจในการสนับสนุนการทำงานอย่างเต็มที่ ของเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรจังหวัดตากและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ที่ให้ความสำคัญช่วยเหลือประชาชนจีนปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์และอาชญากรรมข้ามชาติ ซึ่งใช้เส้นทางจังหวัดตากผ่านไปยังประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งระหว่างการเดินทางได้เห็นการทำงานของเจ้าหน้าที่ที่เพิ่มความเข้มงวดบริเวณด่านตรวจ การปิดป้ายประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนถึง6ภาษา เพื่อป้องกันชาวต่างชาติไม่ให้ถูกหลอก ตลอดจนมาตรการต่างๆของหน่วยงานในพื้นที่ที่มีประสิทธิภาพ โดยระบุว่าทางการจีนยินดีจะร่วมมือกับทุกภาคส่วน เพื่อช่วยเหลือปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์และอาชญากรรมข้ามชาติ เพื่อให้มิตรภาพระหว่างจีนและไทยยั่งยืนตลอดไปครับ